สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องมอมอวลเลย์คลิปนี้เราก็มาพูดถึงบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ บีหลังคนเก่งของทีมชาติไทยของเรากันอีกแล้วครับ ก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาให้ได้รับฟังรับชมกันครับ ซึ่งแน่นอนว่าการไปแข่งซีเกมที่กัมพูชาในครั้งนี้ สภาพอากาศไม่ค่อยเอื้ออำนวยเลยครับ ถือว่าร้อนมากๆจนนักตบสาวไทยของเราจะต้องมีการประคบเย็นไว้อยู่ตลอดเลย ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นรถลงรถเราก็ได้เห็นกัน หรือว่าจะในสนามเราก็ได้เห็นครับ แล้วคลิปนี้บีมก็มีตัวช่วยดีๆ ที่ช่วยคลายร้อนอีกตัวช่วยครับ ก็คือพัดลม บีมมีการเอาพัดลมเคลื่อนที่ตัวเล็กๆ มาเป่าถึงสองตัวเลยครับ นี่แหละครับ ทีมงานนักตบลูกยางสาวไทยของเราก็สู้กันสุดๆจริงๆ แต่เห็นฟอร์มการเล่นของแต่ละคนแล้วก็ถือว่าปลื้มปริ่มครับ ทำกันได้ดีเลย สู้ๆนะครับ คนไทยเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้ครับ